สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับพี่โน้ตจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าผู้ติดตามเรายังมีไม่ถึง 1,000 คนเนี่ยเราสามารถที่จะไลฟ์ใน TikTok ได้แล้วนะทำยังไงบ้างอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องสมัครตัวเจ้า TikTok Shop ก่อนให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเรากดมาที่ตรงเมนูตัวจัดการไลฟ์ตรงนี้ครับ แล้วเห็นตุ่มตรงนี้ไหมครับที่เขาบอกว่าให้เราทำการลิงก์กับตัว Account TikTok ของเรานะครับเราสามารถกดเข้าไปมันก็จะให้เราเลือกนะว่าเราจะลิงก์กับตัว TikTok ของเราเนี่ยด้วยวิธีการใดนะจะ QR code จะอีเมลอะไรต่างๆ เราก็ทำการใส่ไปได้เลยนะครับในกรณีนี้พี่โน้ตจะทำการลิงก์ด้วยตัวอีเมลนะครับก็กดอีเมลเข้าไปได้เลย หลังจากที่ลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีการยืนยันตัวตนกันอีกรอบนึงเนาะเพื่อเป็นการเช็คว่าเราเป็นเจ้าของจริง ๆ ที่จะเข้ามานะครับพี่โน้ตก็ไปเอาโค้ดตรงนี้มานะครับมันส่งเข้ามาในเมลแล้วก็กด next ได้เลยครับแค่นี้เองครับแล้วเราก็ลองเข้าไปที่แอป TikTok ของเรานะครับ เราจะเห็นว่าตัวตุ่มไลฟ์มันจะขึ้นมานั่นเองนะครับ อย่าลืมลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ